สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนาโชติ จำใสมสามเอฟสี่เลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายพิวัฒน์เมฆจักรครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ยมสาม เอฟสี่เลขที่สิบเจ็ดครับ พ่อแม่ก็ชื่อจันสุดาพ่อแม่ชื่อจันสุดาพ่อชื่อมนทาครับ ก็ครับ
เอาเลยครับ
ชื่อเด็กชายวิทยากรพงศ์วรมสาม เอฟสี่เลขที่ยี่สิบสามครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุรมองชัยมสาม เอฟสี่เลขที่ยี่สิบห้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมงคลกิตติ์ วรดีมสาม เอฟสี่เลขที่สามสิบสามครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกนกวรสอนมสามเลขสี่เลขที่สามสิบหกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิรัชกรสุรกลมสามทับสิบสี่เลขที่สามสิบแปดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัญจนาขำทองมสามทับสี่เลขที่สี่สิบหก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวีณอนหมามสามทับสิบสี่เลขที่สี่สิบแปด ชื่อเด็กหญิงปันทิตาวิพันธ์น้อยมสามทับสิบสี่เลขที่สี่สิบเก้า
สวัสดีค่ะ ชื่อปิยธิดาต้นศรีนนท์มสามทับสี่เลขที่ห้าสิบค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสายนบนมสามสิบสี่เลขที่ห้าสิบเอ็ด
ค่ะชื่อเด็กหญิงลลิดาจารุธรรมันกนกเลขที่ห้าสิบสามมสามสิบสี่ ฉัน
ไป
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงศศินาวรดี ชั้นมสามสิบสี่เลขที่ห้าสิบหกค่ะ
โลกเราเต็มไปด้วยสิ่งที่ตรงกันข้าม คนก็เหมือนกัน จะเป็นนักรบที่ดี เราต้องทำให้ทุกอย่างเกิดความสมดุล อืมลองงี้นะเผื่อจะเข้าใจ โลก ฟ้า วัน คืน เสียงและความเงียบ มืดและสว่าง เพียงอย่างเดียวก็คงไม่พอ สรรพสิ่งต้องเป็นสองหนาวคู่ร้อนจันทร์คู่ตะวัน บทเรียนข้อที่หนึ่ง ดังก้อนหิน เราต้องแข็งแกร่ง ดังต้นไม้ ต้านทานแรงลม รีบตัด ดังมีดคม คิดไว ใจกล้าหาญ
ดังก้อนหิน เราต้องแข็งแกร่ง ดังต้นไม้ ต้านทานแรงลม รีบตัด ดังมีคมคิดไว้ ใจกล้าหาญ
จ้าพี่มูหลานหนูพร้อมแล้ว
อ่าฮะแต่ตัวเจ้ายังไม่สมดุลเลยเจ้าเพิ่งเข้าใจครึ่งเดียวเอง เหมือนปุยเมฆ นุ่มละมุน เอ็นลู่ลมได้เหมือนดังต้นไผ่ คือคลานไปไม่หวั่นไหวเพราะรู้ในใจ ไม่เป็นไรถ้าคิดจะกลัว
เมื่อปุยเมฆนุ่มละมุน เอ็นลู่ลมได้เหมือนดังต้นไผ่ คือคลานไปไม่หวั่นไหวเพราะรู้ในใจ ไม่เป็นไรถ้าคิดจะกลัว
เพียงอย่างเดียวก็คงไม่พอ
เพียงอย่างเดียวก็คงไม่เพียงอย่างเดียวก็คงไม่พอ สรรพสิ่งต้องเป็นสอง ผู้รอจันทร์ผู้ตะวัน บทเรียนข้อที่หนึ่ง เหมือนปุยเมฆ เราต้องแข็งแกร่งเอ็นลู่ลมต้นไม้เหมือนต้นไผ่ ลงไปไม่หวั่นไหวเพราะรู้ในใจ คิดไว้เป็นไรถ้าคิดจะใจกล้าหาญ
เริ่มเข้าใจ
บทเรียนข้อที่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 เก้าแรกเริ่มเรียนรู้
แมรี่มีเด้อแมรี่มีเมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอายอยากแต่งงาน
โอ้แม่เนื้อทองตาจ้องเบิ่งมองหนุ่มน้อยทำสายตาลอยมันพอหนุ่มน้อยก็คอยมองสาวเฝ้าแต่มองตาลายเดียวใจก็วายตายเปล่าปากก็หักให้เฮาพ้นวัยหนุ่มสาวแก่ชรา โอ้แม่ชมตรูมีคู่เสียเถิดคนสวยเห็นวิมานดีด้วยแม่คนสวยจงช่วยอย่าช้ารีบแต่งงานกันเสียเป็นผัวเมียกันเสียดีกว่ารีบมีคู่ชีวาจะมัวชักช้ากันอยู่ทำไม
มาละเว้ยมาละวาแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อน้องเด้อ แมรี่มีเด้อแมรี่มีเมียซื้อเงินส ดรถซื้อเงินผ่อนอายอยากแต่งงานละเว้ยมาละวาแต่งงานกันเด้เด้เด้นางเด้อ แมรี่มีเด้อแมรี่มีเมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอายอยากแต่งงาน
เอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ เธอ บอกเธอด้วยใจ
เอาไม่กดไม่ไปวะ
เราจะมี
เย่เย่เย่จบละ
เรื่อยไป แล้วเราจะมา กันใหม่
ชี้กันหน่อยชี้กันหน่อย ชิดเอง
รวมทุก อาร์ ดับเบิลยู บี อาร์ ดับเบิลยู บี อาร์ ดับเบิลยู บี สามหนึ่งสี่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 
จะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
ว่าจะรัก เธอวันนี้ ว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน
เลขที่สาม
วันวาน ว่าจะรัก เธอวันนี้ ว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้
เสร็จแล้ว ผมเองครับ อาเลมเช็คครับ ตอนนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ทำไงกูคนสุดท้ายแล้ว
ฮา
เลมเช็คกันเราเหลืออีก ฮาเลมครับเราอยู่แค่สองวัน
ฮาเลมกันฮาเลมกัน
ฮาเลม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 
ฮาเลมฮาเลม กลุ่มกลุ่ม